เอา
เอาจ้างมา
เฟรนเฟรนนี่แหละที่บอกนั่นแหละที่บอกว่า
เอาเหรอ อ๋อ ตอนแรกว่าจะไม่มา มันลมมันนั่ง
ใช่ใช่
ลูกอ่ะ
นั่นน่ะ โอ้ยไม่มีลม
เอาเดี๋ยวเราไม่รู้จัก
คนดูผู้ใดหรอว่าผู้ใดจ๋า
ไม่ออกมาลูกไม่ออกมา
โอ้ตอนนี้ยุ่งแล้วนะเนี่ย
ลมแรงมาก
ตอนนี้ไปงานไหนก็เห็นนั่นนะ
พอไทยสั่นแล้วนะ ไทยสั่นแจ๋วเลย ถ้าคนรู้ก็ว่าคนไทยแล้วนะ
Hi, how are you? โอ้โหในสายฝนนะเนี่ย ทั้งลมทั้งฝน โอ้
มีแต่เสียงเพลง
สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะมา นวด วิธีนวดนะครับ ผสมเครื่องเรียบร้อยนะครับ ก็จะนวดให้ดูนะครับ วิธีนวดนะครับ มี FC นะครับ บางท่านนะครับ ถามมานะครับ บอกว่า ถ้าทอด ตอนเช้ามืดนะครับ ตี 4 ตี 5เราจะนวดแป้งตอนไหนนะครับ เราสามารถที่จะนวดได้ทุกเวลานะครับเพียงแต่ว่า เราจะนวดแบบเข้าตู้เย็นหรือไม่เข้าตู้เย็นเท่านั้นเองนะครับ ถ้าเกิดว่าจะนวดเข้าตู้เย็นนะครับ ก็จะ ใส่น้ำประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเราจะไม่เข้าตู้เย็นนะครับ เพราะว่าการใส่น้ำนะครับ การใส่น้ำน้ำไม่ตายตัวนะครับ ถ้าเกิดเรานวดแบบแข็งนะครับ เราหมักนานนะครับ เราก็จะกะเวลาเอานะครับ ถ้าเรานวดแค่ ไม่เกิน3ชั่วโมง เราก็จะใส่น้ำประมาณ580นะครับ580 กรัมนะครับ น้ำไม่ตายตัวนะครับ น้ำไม่ตายตัวนะครับ ให้เราสังเกตแป้ง เอานะครับ ตอนที่เรานวดนะครับ ว่าแป้งเรา มีความแข็งขนาดไหนนะครับ ถ้าเกิดแป้งแข็งนะครับ เราก็หมักนานนะครับ ให้จำไว้นะครับ ถ้าเราใส่น้ำน้อยนะครับ แป้งเราแข็ง เราก็ต้องใช้เวลาหมักนานนะครับ ฉะนั้นแล้วถ้าเราจะหมักไม่เข้าตู้เย็นนะครับ เรา จะต้องดูว่า เรา จะหมักกี่ชั่วโมง เมื่อถึงเวลาทอดเนี่ยกี่ชั่วโมงนะครับ ประมาณกี่ชั่วโมง 5 ชั่วโมง 6 ชั่วโมง 7 ชั่วโมงนะครับ เราก็จะต้องลดน้ำลงนะครับ อันนี้580นะครับ เราจะ หมักแป้งแค่2ชั่วโมงแล้วครับ เราก็จะเก็บเข้าตู้เย็นนะครับ จะไปทอดพรุ่งนี้ หรือวันไหนก็ได้นะครับ ไม่เกิน2วันนะครับ นี่นะครับ จะหมักกี่ชั่วโมงก็ตามนะครับ จะต้องกลับแป้ง1ครั้งนะครับ จะต้องกลับแป้ง1ครั้งนะครับ เมื่อเรานวดเสร็จเราก็ พักแป้งไว้ประมาณไม่เกิน2ชั่วโมง เราจะต้องกลับแป้งนะครับ หรือ นวดแป้งอีกรอบที่2นะครับ ให้ทำตามนะครับก็ไล่ดูนะครับในคลิปนะครับ ก็จะ มีสอนนะครับ หมักแป้งตั้งแต่1ทุ่ม2ทุ่มไปทอดตี 4 ตี 5ก็มีนะครับ ก็ให้ไล่ดูนะครับ การจะทำปาท่องโก๋นะครับ จะต้องดูหลายๆคลิปนะครับ แล้วก็ดูให้จบนะครับ ถ้าดูไม่จบทำไม่ได้นะครับทำไม่ได้นะครับ เพราะว่าแป้งปาท่องโก๋นี่ยากที่สุดนะครับ ไม่ใช่ว่าจะดูแค่ คลิปเดียวนะครับทำไม่ได้นะครับ แบบนี้นะครับให้ทำตามนะครับทำตามที่แนะนำนะครับแล้วก็ทำให้เหมือนนะครับแล้วปาท่องโก๋ก็จะออกมาเหมือนนะครับ แบบนี้นะครับ อันนี้คือวิธีนวดนะครับ วิธีผสมเครื่องก็จะมีในคลิป อื่นๆนะครับ ก็ไล่ดูนะครับอันนี้คือจะนวดให้ดูนะครับก็จะนวดแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เราไม้พายคนก่อนนะครับให้ครึ่งทางนะครับ ปาท่องโก๋นะครับ เขาไม่ชอบให้นวดนานเกินไปนะครับนวดพอเข้ากันนะครับก็ใช้ได้แล้วนะครับ มือก็จุ่มน้ำนะครับ ที่เราจะต้องนวดหรือซาวแป้งนะครับ สูตรนี้ไม่เหมือนใครนะครับ การนวดนะครับ ส่วนผสมนะครับก็ไม่เหมือนนะครับ กับสูตรทั่วไปนะครับวิธีทำก็ไม่เหมือนนะครับ นี่นะครับมือจุ่มน้ำนะครับ แบบนี้นะครับ ช้าๆนะครับหมุนกระมังไปแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับกลิ้งแบบนี้นะครับให้นวดแบบลุ่มหลวมนะครับไม่ใช่ขยำแบบนี้นะครับไม่ใช่นะครับ ไม่ได้นะครับ แบบนี้นะครับ นี่นะครับ ถ้าแป้งเราเริ่มที่จะเข้ากันแล้วนะครับให้เราเร่งนะครับให้เราเร่งความเร็วนะครับถ้าเราไม่เร่งความเร็วมันก็จะติดกระมังติดมือนะครับให้เร่งอย่างนี้นะครับ แบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ ให้เราสะบัดสะบัดแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ นี่นะครับ แบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับสังเกตดูนะครับ ให้ได้แบบนี้นะครับ ทุกขั้นตอนนะครับต้องให้ได้ แล้วก็ให้เหมือนนะครับแล้วปาท่องโก๋ก็จะออกมาดีนะครับ เดี๋ยวจะจับแป้งให้ดูนะครับว่า อันนี้จะหมักแค่2 ชั่วโมงนะครับแล้วเข้าตู้เย็นนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ เราจะมาประมาณ2 ชั่วโมงนะครับไม่เกินนะไม่เกิน2 ชั่วโมงนะครับแต่ถ้าอากาศร้อนก็จะหมักประมาณ1 ชั่วโมงครึ่งนะครับ ถ้าอากาศร้อนนะครับเราก็จะต้องนวดแข็งขึ้นมาหน่อย นะครับ อันนี้จะหมักประมาณ2 ชั่วโมงนะครับอากาศหนาวนะครับที่นิวซีแลนด์นะครับ นะครับเราก็จะใส่ถุงสวมไปอย่างนี้นะครับ ก็ ถุงไม่สวย ครับ เสร็จผมแบบนี้นะครับก็จะ พักแป้งไว้ประมาณ2ชั่วโมงนะครับเราก็จะมากลับแป้งพอกลับแป้งเสร็จก็จะเข้าตู้เย็นนะครับ ไปดูกระมังที่2นะครับน้ำนี้580นะครับ นี่ฮะน้ำ580นะครับ หมักแค่2ชั่วโมงนะครับ ถ้าหมัก5ชั่วโมงนะครับน้ำก็จะต้องลดลงนะครับจะลดลงประมาณเท่าไหร่ก็น่าจะ ถ้าเราหมักประมาณ6ชั่วโมงนะครับน้ำก็จะอยู่ประมาณ570นะครับหรือ565หรือ570ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับเราก็ใส่แป้งนะครับ แบบนี้นะครับ การหมักแป้งนะครับไม่ตายตัวนะครับน้ำก็ไม่ตายตัวนะครับ ถ้าเราจะหมักนานนะครับถ้าเราจะหมักนานเราก็จะต้องลดน้ำลงนะครับ เพราะว่าการหมักแป้งหมักเพื่อที่จะให้เขาอ่อนตัวนะครับ นี่นะครับ ทำแบบนี้นะครับ ถ้าน้ำ580นะครับเราจะหมัก5 6 7ชั่วโมงไม่ได้นะครับแป้งเราเละไปเลยนะครับใช้ไม่ได้เลยนะครับ อันนี้ เราจะเข้าตู้เย็นนะครับ พอหมัก2ชั่วโมงแล้วเราก็จะกลับแป้งพอกลับแป้งแล้วเขาก็จะเก็บเข้าตู้เย็นนะครับเราจะทอดวันไหนก็ได้นะครับอยู่ในตู้เย็นได้2วันนะครับ ช่องธรรมดานะครับ นี่นะครับ ก็มือจุ่มน้ำนะครับ นี่นะครับ ดูนะครับ สาวแบบนี้นะครับ สาวแบบนี้นะครับกิ้งไปแบบนี้นะครับ นี่นะครับ กิ้งไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ จะนวดตัวไหนก็ได้นะครับ แล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้นะครับ แบบนี้นะครับ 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 แป้งเริ่มเข้านะครับเราก็เร่งนะครับ แบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ ได้แล้วนะครับแป้งขนาดนี้นะครับ เราก็จะหมัก ไม่เกิน2 ชั่วโมงนะครับถ้าอากาศร้อนก็จะประมาณชั่วโมงครึ่งครับ ก็เข้าตู้เย็นนะกลับแป้งแล้วก็เข้าตู้เย็น นะครับแต่ถ้าเราไม่เข้าตู้เย็นนะครับก็ พอกลับแป้งแล้วก็จะหมักต่ออีกประมาณ1 ชั่วโมงนะครับ เราก็ปูบนกระดาน หรือบนถาดทอดได้นะครับ ถ้าอากาศร้อนนะครับ นี่นะครับ จะใส่ ถุง สวมนะครับ นี่นะครับเราก็ใส่ถุงสวมแบบนี้ครับ มาประมาณ2 ชั่วโมงนะครับอากาศมันเย็นนะครับแล้วก็จะมากลับแป้งเสร็จก็จะเก็บเข้าตู้เย็นนะครับ เดี๋ยวมาดูในตู้เย็นนะครับ นี่นะครับเราใส่ตู้เย็นนะครับอันนี้เมื่อวานนะครับอันนี้แป้งเมื่อวานนะครับแล้วก็ถ้ามีออเดอร์เราก็จะตัดทอดนะครับขายที่ร้านนะครับถ้ามีออเดอร์นะครับ1 ชุด2 ชุด3 ชุดนะครับเราก็จะตัดทอดนะครับ ถ้าเมื่อแป้งเขาคลายความหนืดเลยนะครับ ถ้ามีออเดอร์มานะครับเราก็เอาออกไปตัดทอดได้เลยนะครับเราก็เอาออกไปข้างนอก แล้วก็เปิดน้ำมันให้น้ำมันได้ที่เราก็ทอดได้เลยนะครับเพราะว่าแป้งเขาคลายตัวแล้วนะครับความเย็นไม่มีปัญหานะครับขอให้แป้งคลายความหนืดนะครับ นี่นะครับ อันนี้ขนมไข่นกนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ เห็นไหมครับอันนี้ขนมไข่นกนะครับ เราก็จะปั้นเป็นลูกๆไว้อย่างนี้นะครับ อันนี้ขนมไข่นกนะครับ เราก็จะปั้นเป็นลูกๆนะครับแต่เรียงไม่ให้ติดกันนะครับอันนี้ขนมไข่นกนะครับ เราก็จะ ปั้นใส่ตู้เย็นไว้เลยนะครับถ้ามีออเดอร์เราก็จะ เอานำเอามาทอดขายเลยได้เลยนะครับ นี่นะครับ ส่วนอันนี้ก็ซาลาเปาทอดนะครับซาลาเปาทอดนะครับ ถ้ามีออเดอร์แล้วก็เอาออกไปตัด ไปทอดนะครับ แล้วก็เก็บเข้าตู้เย็นเหมือนเดิมนะครับอันนี้ก็ตัดทอดได้เลยนะครับเพราะว่าเขาคลายความหนืดแล้วนะครับ ตู้เย็นช่องธรรมดานะครับ เราก็จะนวดทีละ กะละมังละ1 กิโลนะครับเพราะว่าการเก็บแป้งใส่ตู้เย็นนะครับเราจะนวด ทีละ1 กิโลนะครับกะละมังละ1 กิโลนะครับเพราะว่าการเก็บเข้าตู้เย็นนะครับ ถ้าเราทำ2 กิโล3 กิโลความเย็น มันเข้าไม่ถึงนะครับความเย็นมันเข้าไม่ถึงนะครับเพราะว่าเขาก็จะทำงานไปตลอดนะครับการเข้าตู้เย็นก็เพื่อที่จะให้ ส่วนผสมทุกอย่างนะครับมันหยุดชะงักนะครับมันหยุดชะงักนะครับไม่ให้มันทำงานนะครับถ้าอย่างนั้นแป้งเราจะหมดอายุนะครับ ฉะนั้นแล้วเราจะต้องนวดทีละ1 กิโลนะครับแล้วก็เก็บเข้าตู้เย็นนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็จะหมัก2 ชั่วโมงนะครับอากาศมันเย็นนะครับ
คนกินเนาะ มันก็บ่บกเชื่อแล้วบัด
ปางโก ปางโกสวยๆนั่นเลย จับไปแล้วจับไว้ จับเป็นนะ อีกรอบหนึ่งแล้วก็ลงโรตีให้หมด
โรตีมันบ่มีหม้องใส่อ่ะ โอ้ไม่ขาด
มี
แล้วมันจะเก็บเต็นท์ยังไงอ่ะ
เออก็เก็บตรงนี้แหละ
ก็ช่างนะ อย่าไปโหนอย่างนั้นนะ
ไม่มีฝนหรอก
อย่าไปโหนเอียงนะเป็น
มันลมแรงมันจะเก็บเต็นท์ได้เหรอ
มันมีแต่ลมถ้ามันมีฝนด้วยมันก็จะหนักแต่นี่มันไม่มีฝนไม่เป็นไร
แล้วเก็บได้เหรอ
ได้
อืม